ก่อนสิไปรับชมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ ช่องหนุ่มหน้ามลได้เลยพี่น้อง บรรยากาศท่านนี้ สุดยอดที่เก่าเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุมสุขคนครับพี่น้อง พ้อกันนี่แหละครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมาเฮ็ดยำเล็บมือนางครับพี่น้อง สูตรสไตล์หนุ่มหน้ามลเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยครับพี่น้องว่ามีหยังแน่ครับพี่น้อง น้ำปลาครับพี่น้อง น้ำตาลปี๊บ กระเทียมดอง พริกสด ตำละเอียดครับ มะนาวครับพี่น้อง ผงชูรส อันนี้เป็นมะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ขึ้นช่าย ขาดบ่ได้สิเป็น ตีนไก่ครับพี่น้อง หรือเล็บมือนางครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาแซ่บแน่นอนมื้อนี้ จัดไปพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับพี่น้อง น้ำปลา ใส่ลงไปเลยพี่น้องน้ำปลา น้ำตาลปี๊บพี่น้องนะ บีเข้ากันพี่น้องบีมันละลาย นี่ครับผม สูตรเด็ดพี่น้องเอ้ยสูตรนี้ หนุ่มหน้ามลจัดให้ จัดไปแซ่บๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนัวกับน้ำยำนัวๆพี่น้อง หลังจากเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็ ใส่น้ำกระเทียมดองครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องน้ำกระเทียมดองจัดไปเลย สวยๆงามๆต่อไปปักนาวพี่น้องบีบไปเลย โอ้โหหอมห่วยๆพี่น้องเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มหน้ามลได้เลยพี่น้องเด้อคนครับพี่น้องคนเลย ผงชูรสครับพี่น้อง คนเข้าไปพี่น้อง แล้วก็ลองซิมมึงครับพี่น้องว่ารสชาติได้ปะ โอเคพี่น้อง สุดยอด ขั้นตอนต่อไป ใส่ มะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่ลงไปเลยครับ คนครับพี่น้องคนให้มันเข้ากัน ให้น้ำยำมัน ซึมเข้าไปครับ สีสันสวยงามพี่น้อง ต่อไปใส่ตีนไก่ครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง แซ่บแน่นอนมื้อนี้ เป็นกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีพี่น้องเอ้ย หนุ่มหน้ามลจัดให้อีกแล้วครับมื้อนี้ ขั้นตอนสุดท้ายได้ครับพี่น้อง ใส่ใบขึ้นฉ่ายครับพี่น้อง จัดไปสวยๆ สูตรนี้ถือว่าเฮ็ดง่ายครับพี่น้อง สามารถเฮ็ดตามได้เลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ตามสไตล์หนุ่มหน้ามล รสชาติบ่ต้องเว้าถึงครับพี่น้อง แซ่บเป็นตาหน่ายครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ หนุ่มหน้ามล โอเคพี่น้อง ตักใส่จาน พร้อมกินครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาพุ้นล่ะ ยำเล็บมือนางพี่น้อง โอ้ย หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกเลยพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย จัดไป แต่งผักครับพี่น้อง สวยงาม ตามสไตล์หนุ่มหน้ามลพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอา เรียบร้อยพี่น้อง ดูล่ะ โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยพี่น้องเอ้ย มา มา มาพี่น้องมา กินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ มาพี่น้องมา กินนำกันแซ่บๆ พี่น้อง ยำเล็บมือนางพี่น้อง พู้นล่ะ พู้นล่ะพี่น้องเอ้ย จวดจวดพี่น้อง แตงพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ซูมเข้ามาซูมเข้ามา ดูเลย จัดไปพี่น้องเอ้ย รสชาติไม่ต้องพูดถึงพี่น้องเอ้ย บอกคำเดียวว่าแซ่บพี่น้อง ดูล่ะ ใจพี่น้อง เข้ากันเป็นไรพี่น้องเอ้ย มะเขือเทศน้ำพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย เด็ดขนาดพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย สุดยอด ไม่ต้องบอกผู้ใดพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา เต็มช้อนพี่น้องนะ สุดยอด สุดยอดแห่งความแซ่บพี่น้อง น้ำยำแซ่บๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดพี่น้อง ยำเล็บมือนางครับพี่น้อง ถือว่ารสเด็ดเลย สามารถเอาไปเฮ็ดตามได้เลยพี่น้องเด้อ เฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันและกันยาวๆ พอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ